Well, it is that special time of the year where everyone starts as equals.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมากันต่อกับ PES สองพันยี่สิบ จูบิโร่ อิวาตะ
Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day,
become a legend นะครับ เริ่มฤดูกาล มาแล้วนะครับฤดูกาลที่สองของเจลีกนะ
that's all now irrelevant. It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead.
ครับ
That buoyant feeling is here. New start, fresh hope.
นี่คือ เกมแรก
Get the season off to a flyer.
รับการเยือนของอูระวะเรด
The fans are believing.
วันนี้ไม่มีฟาบิโอนะกองหลัง
Well, this really is a great venue.
ตัวความ หวังของเรานะครับ
It adds so much character to every game it stages.
ผมไม่เข้าใจ ว่าทำไมไม่ส่ง ลง <laughs> ตั้งแต่เกมแรกนะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราลงสนาม ก็ถือว่ายังโอเค ฤดูกาลที่แล้วเราเป็นแชมป์เก่านะครับ แล้วตัวเราเองเนี่ยก็เป็นทั้งดาวซันโวนักเตะยอดเยี่ยม นักเตะยอดเยี่ยมเอเชียนะครับ แอสซิสต์เยอะที่สุดนะครับ โอ้โห สารพัด
So everybody starts on nothing.
แบบถ้วยรางวัลนี่เต็มบ้าน เลยนะสำหรับสไตรเกอร์นะครับ
Last season is in the past. We are all equals.
ในระบบสามสาม สองสองอ๋อเนี่ยมันก็เป็นตัวสำรองนะ
Yes, Peter, and I believe that year on year, the game is going from strength to strength.
ผมไม่เข้าใจ เลย ฟาบิโอนะ
It's impossible for that not to happen because of
อุระบะเรครับ
the increasing wealth.
นำมาด้วยโคโรกินะ
That attracts the best talent and management and, of course, greater expectation.
ครับแล้วก็
The boundaries have to continue being stretched
ฟาบริซิ โอ ได้ระบบ
and to the limit.
อ่านไม่ทัน น่า จะ
Supporters have an insatiable appetite to want more excitement and entertainment, so
อ่านไม่ทันนะ <laughs> มัวจะ อ่านอะไรชื่อ
let the show begin.
สามสี่สามอ่ะอ่ะมาดูเกมแรกกันครับกับสไตรเกอร์แล้วก็จูบิโร่ อิวา ตะครับ
So we're up and running. Floats one over.
เปิดเสาสองโอ้โหแล้วมานึกว่าถึงว่าโถ
Oh, no, that's not the ball he wanted.
เรารออยู่เสาสองเลย โอ้โหแล้วยังไงสไตรเกอร์
That's a good ball to find him.
แล้ว ยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับโอกาสยิงครั้ง
He's had a shot! Fair attempt, just the wrong outcome.
แรกของเราครับ
Good effort, very good effort.
แต่สปีด
He would have at least wanted to
เร็วไป ไปหน่อย นึงนะ
make the keeper work, though.
ดูครับพยายามจะหนีไอ้เบอร์สามสิบสี่แล้วแต่ว่าหนีมากไปหน่อยยิงไม่เข้ากรอบเลยครับ
Ball out wide.
เยี่ยมครับแต่สไตรเกอร์เปิดแล้ว ได้ยิงแล้ว
It's got, has a pop!
หนึ่งโอ้โหมาคำหนึ่งแล้วมา
That's a half-decent try.
เฉียวเสาออกไป ครับ
That's a little unfortunate.
หนึ่งมาแล้วนะ
He had a lot of people worried then.
แต่ไม่ใช่เป็นประตูครับดีนะจับบอลได้ดีด้วยนะจังหวะนี้แต่ถากเสาไปนิดเดียวครับ
Oh, needless to say, he was expecting a better ball than that.
โอ้โหลูกเดียว
Oh, he's found him in space.
แล้วยังไง ปาดกลับมา
Chooses to go back.
ได้ตันโอ้โหคุณผู้ชมครับว่านิดเดียวจริงๆครับเสี้ยววินาทีครับไม่งั้นได้ประตูแล้วครับโอ้โหเกมน่าเบื่อมาก <laughs> ก็บอกโอ้เพื่อนร่วมทีมเป็น อะไรครับเนี่ย
Well, we're past the turn on opening day and still no break.
เอายังไงเอลเดตันยิง
Shapes to shoot!
โอ้โห เบาครับพระซ้ำออกโอ้โห
Surely this time!
ภูมิใจมากเลยครับ
Oh, he's really drilled it.
โอ้ดู ครับบอล
I actually like to see that in shots at goal when there's a, a noticeable effort to get over the ball and, and keep it down.
เหมือนจะ ดูครับ ยิง คือแปรแบบโอ้น่าจะฉลับด้วยนะจังหวะที่ยิงจังหวะแรกอ่ะมันก็เลยเบาครับเขาก็เลยเซฟได้ครับ
Now, there is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
เอ้า เอออาร์เดตันออก หืมจะไปส่งไอ้ตัวนี้ลงมา
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
อีกลูเคียนก็มี
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
คือเกมลุกเรา ไม่ได้เรื่อง เลยครับคุณผู้ชมครับแต่ เกมรับเราค่อนข้างจะโอเคมากนะครับ
It's been intercepted, and that will come to nothing.
คือ เก็บบอล ตัดบอลได้แต่ว่าเรียกว่า อะไรอ่ะมัน
Look, this can still go either way.
มัน
It might be flowing one way, but there's still time.
โอ้สมควรแล้วครับจบ
And the referee brings it to a close.
ศูนย์ศูนย์ สมควรสุดๆโอ้ โห
It's a so-so start.
ผมไม่คิดว่าจะเละเทะขนาดนี้ครับเกมแรก
Don't draw too many conclusions from that.
โอ้ปวดหัวเลย
Early days. And after all of that, Jim, what are you thinking?
อะไร ของมัน วะ จ่าย บอล
Listen, a draw is never a bad thing on the opening day of a new season because some
โอ้คุณผู้ชมครับเล่นแย่มากครับกองกลางเรา มันจะเปิดโด่งอย่างเดียวเลยนะครับมันจะเปิดข้ามกองหลังอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกองหลังเราค่อนข้างจะสกัดบอลได้นะแต่ว่ากองกลางเราเตะตัวเกมลุกเนี่ยมันไร้ประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับทำให้เกมมันออกมาเน่ามากนะทำให้เกมศูนย์ศูนย์ไปเลยนะอูระวะเรสนี่ไม่ได้ยิงเลยนะครับแต่เราได้ยิงนะก็มีโอกาสแต่ว่าก็ทำไม่ได้นะครับอ่ะเกมแรก <laughs> เก็บได้แต้มเดียวยิงประตูไม่ได้อีกวัตสึโตะยามากะครับแพ้นาโกย่าแกมปัสศูนย์ต่อสามชิมุสพัทแพ้แพ้ชนนำเป็นไปได้ศูนย์ต่อสองนะครับบากาตะเซไดชนะเซโรซาก้าหนึ่งต่อศูนย์ครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะวิสเซลโกเบสามต่อศูนย์ซันเซโรชิมานะครับแพ้คอนซาเดซัปโปโรหนึ่งต่อสามกับบะโอซาก้าชนะ เอฟ ซี โตเกียวครับสามต่อหนึ่งแล้วก็คาชิมะอัลเลอร์ครับเสมอกับคาวาซากิฟอนเต้สองสองและโออิตะทรินิตะครับเปิดบ้านแพ้ซากันโตสุไปสองประตูต่อสี่เกมแรกไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมก็ก็อยู่กลางตารางแน่นอนได้อย่างนี้นี่ลุ้นยากครับไม่เข้าใจเพื่อนร่วมทีมจริงมันเหมือนจะเป็นบักนะแต่ก็ไม่ใช่บักนะเพราะผมบางทีผมลองสังเกตมันก็ส่งเลียดได้นะคุณผู้ชมคือส่งบอลไปข้างหน้าแล้วส่งเลียดอะไม่แบบโยนข้ามกองหลังจะโยนอย่างเดียวเลยมันก็ไม่มีนะมันก็มีบางจังหวะแต่ว่านั่นแหละ อ่ะเราเกมต่อไปดีกว่าครับคุณผู้ชมข้าม ข้ามสิ่งที่โคตรแย่นะเอ้าไม่ส่งไอ้นี่ลงมาอีก อันเดอร์อะไรตั้นอีกอะไรของโค้ชวะสงสัยอยากโดนไล่ออกอะ ประท้วงดีไหมประท้วงในห้องแต่งตัวดีไหมอ่ะไปเกมต่อไปเกมที่สองครับ
Welcome to what amounts to football heaven.
เจลีก เกมที่สองนะครับวันนี้เรา มาเยือนนาโกย่า
Doesn't get a whole lot better than this.
แกมบัสที่นาโก
The conditions are utopian.
ย่านะครับ เอ
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
อ อ่ะ เดี๋ยวผม จะตั้งใจเล่นนะ ครับคุณผู้ชม <laughs> ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
Truly, this is pristine,
อืมฟาบิโอแล้วก็วันนี้ผู้รักษาประตูเบอร์ หนึ่งของเราก็ลงสนามนะ
and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
เฮ้ย โกย นาโกย่านี่ ต่างชาติเหรอ
They know it means so much, and they
ตัวสูงจังเลยวะ
also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend
คามินสกี้ครับผู้รักษา ประตูของเรานะ
this most special of games.
ครับ เฮ้ยกองเชียร์เยอะว่ะเออจำได้ไหม ที่เรามาเล่นแรกๆไม่มีกองเชียร์เลย
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it
เออ สี่หมื่นกว่าเลยใช่ ไหมเมื่อกี้
and indeed to one of the grandest fixtures.
ที่ผมดู โอ้ฟอร์มแบบนี้นี่ลุ้นแชมป์ยากครับถ้ายังไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่สงสัยไม่ไม่ต้องลุ้น <laughs> คุณผู้ชม
This is the lineup we've been given.
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ
How do you read it, Jim?
Well, the obvious standout in today's football
ลาจี
in this system is that
รักนะผู้รักษา
it provides you with
ประตูโหตัวสูงมาก อะ
extra presence in attack.
เล่นสี่สองสอง สอง นะครับมีโชว์ศูนย์หน้าทีมชาติ
With many shaky defences about, getting the right partnership in that department can pay rich dividends as long as there's a good early supply.
บราซิลนะอดีตศูนย์หน้าทีมชาติบราซิล นะครับ
So playing two strikers
อะไรตั้นไม่ได้หน่วยดูกอง หน้าเปลี่ยนเป็น
can um, can be a real help to this team.
สาม สี่สาม สามส บายๆเลยนะเกมนี้
I mean, four four two these days, Peter, gets a lot of criticism, but it's it's unfair.
ใช่ไหม มีทั้งลูเคียนทั้งอาไรตัน เรายืนเป็นตรงกลาง
Any system can work if you've got the right players.
โอ้ หลายคนว่าที่พี่ทำไมไม่เปลี่ยนรองเท้าพี่ทำไมผมเปลี่ยนแล้วนะจริงๆผมผมก็ไม่ชอบแบบรองเท้าเดิมๆอ่ะนะเออแต่ว่ามันไม่เปลี่ยนให้ผมมันผมไม่ เข้าใจเหมือนกันนะอ่ะดูเกมนี้กันครับเอาเลยครับโอ้ตัวนี้เป็นตัวเลี้ยงป่ะเนี่ย
And we're underway. That is terrific skill.
เอ้าแล้วโชว์มาลูกนี้ฟุกิแล้วยังไงไป ถึงสลักแล้วยิงเลยครับมา
Oh, chance to shoot! Oh, that's a terrific save from the keeper.
โอ้ตัวนี้ตัว พิ้ วของ นาโกย่าหรือเปล่าครับ เนี่ย
Well, you can't ask for much more than that.
โอ้โหนี่เอาตัว
A difficult moment he simply had to deal with.
บังด้วยนะ ชิปให้โชว์นะแต่ว่าพี่แกก็ยังจะยิงเนาะ <laughs> เอาสวัสโตมือหนึ่งของเราครับผมไว้วางใจนะผมรู้สึกโอเคนะครับอ่ะชาวเปิดแล้ว คามินสกี้ครับต้องชกครับ
He's looking to get there first.
โอ้แล้วได้ยิงบอลฉลับมานึกว่าเข้าแล้ว
Shot a goal! And that's caused a worry or two.
โอ้มาถึงเจอบุกเอาบุกเอาเลยครับเจ้าบ้าน เรียกว่า กะได้ประตูนำก่อนเลยเนี่ย โอ้โหโชคดีนะมง คือ ผู้กองหลังกับโกนี่คนละทางกันแล้วนะ อ่ะแต่มุมอีกครั้งครับโยนเข้าไปอืมกิ โอริเอออ่ะเยี่ยมว่ะ
Fabio plays a clever pass.
โอ้โหลูกนี้ใจดี ครับ
Nicely measured pass.
แล้ว จริงป้าโอ้โหออกมันเร็วครับสู่ประตู โอ้โห
And that's been levered clear.
คุณผู้ชมเกือบได้ประตูครับมา คือผมอ่านเกมอยู่นะว่า
Oh, he's managed to get it all wrong.
เดี๋ยวให้มันเปิด มันเปิดแน่นอนแหละแต่
The timing of the pass and run was exquisite.
ว่าเราก็วิ่งแซงเอาครับ วิ่งหาพื้นที่เอา ยังไงครับเนี่ย โอ้ โหจังหวะนี้ได้ดีครับ
Looks to clip it forward.
อ้าวแล้วยังไงสไตล์โอ้โห บ้าบอคอแตก
And the ball is out of play.
โอ้โหจับบอลหนึ่งจับบอลไม่นิ่งเลยบ้าบอ โอ้แล้วยังไง
He's making good use of his strength there.
ครับโชว์ โชว์มาที่อิซุมิ
Just refuses to be out-muscled. A really good feat from him.
เออเข้าบอลดิ อืมเก่งกว่าเราอีกเหรอบ้า เอาอิซุมิเร็ว เออเอาให้อยู่อืมเอาไม่อยู่ครับแทงมาครับ
Tries to get it forward quickly.
อืม
It's come loose.
ยังไงวะเนี่ยบอลก็ยังไป เด้งเข้าเท้าเขาอีก
Chance to play it in.
เอาจะเสียประตูไหมเอาดูครับจังหวะนี้ โอ้โหดูกองหลังเราเขา เริ่มเล่นจริงว่ะ
Drills one in. Goes to finish!
คามินสกี้ครับโชว์เซฟ
Good stop. That wasn't easy.
ในช่วง ท้ายครึ่ง แรกครับคุณผู้ชมครับ
Oh, that's a sparkling save.
เกมเน่าสุดๆบอกเลย
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ฟอร์มตก หรือเปล่า นี่คือปัญหาของจูบิโล อิวาตะนะครับ ได้ตั้งแต่ใส่หัวกับลูกทีมไอ้เพื่อนร่วมทีมนะ เล่นกัน เหนื่อยใจครับ เอาลูกเตะมุมเตะสิจะหมดเวลาอยู่แล้ว เปิดเข้าไปแล้ว
And it's hoisted clear.
โดน สกัดครับแล้วกรรมการต้องเป่าไหม ยังจะให้เล่นอีกเหรอ เอาเร็วครับ โยชิดะเออฟาวกรรมการปล่อย แล้วฟาวโอ้โห
No, that's a foul.
ทดเกินสองนาที
Yep, referee's given it.
ว่า โอ้ยังมีการไป
Well, that looks like a final warning.
อะไรก็ หงุดหงิดไปหมดครับตอนนี้เพื่อนร่วมทีมเล่นกันแย่มากเลยครับผม
Still no card.
โอ้ เดี๋ยวจะเสียประตูจากลูกฟรีคิกนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ เออรู้แล้วว่าฟาว เอามาดูครับโชว์ครับ จะเป็นคนยิงแล้วเปิดโถเอ้ยแล้วก็ดูว่าจะ ยิง
Cleared away.
แม่ทำท่าซะจะเอ้า แล้วลูกนี้เอ
Oh, great ball!
อสกัดได้ครับแล้วกรรมการ
Stark.
เป้าจบพอเราบุก ปั๊บจบ
And the first half is done.
เลย
So neither team has broken through, but certainly not for the want of...
<laughs> เออ
Oh, that's neat. Battles to win it back.
He is not one readily to admit defeat.
โอ้ลูกนี้ ทะลุเลยครับหลุดเดียว
Don't be surprised if he tries that again.
ครับ สไตร เกอร์สไตรเกอร์หลุดหลุดยิง
And the shot!
โอ้โห เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยต้องเข้าแล้วครับคุณผู้ชมโอกาสเรามีน้อยเหลือเกินทำไม่ได้ครับ
Not long left. Stark.
เอาสไตรเกอร์สไตรเกอร์ซัดเลยออกอีกครับอื
He's has a pop! A real chance and a real let-off.
ม เฮ้ย
I think he still deserves full marks for
ต้องต้อง ทำให้ได้ครับคุณผู้ชมต้องทำให้ ได้
making his way through. It was a, it was a cracking run.
คือเพื่อนร่วมทีม ฝากความหวังกับเราครับคุณผู้ชมแต่เรายิงแย่มากเลยเท้าซ้ายครับ โอ้ยิงไปนู่นเลย ยังไง ไปดิ แล้วยิง
Has a hit!
ออกโอ้โหจะบ้าตาย
And that was the final act of the game, a nearly game until the very end.
โอ้โห เสมอศูนย์ ศูนย์สองเกมครับ
And it finishes
โอ้เมื่อกี้เราน่าจะให้เพื่อน
nil nil.
แต่เราก็ควรจะยิงเองถูกแล้ว
And stalemate. One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
ดูครับ มันเล่นกันแย่มากเลยโอ้ ผมปวดหัวเลย อย่าบ่นผมเลย นะขอร้อง
Little cutting edge at either end,
ผมรู้สึก แย่มากกับ
and it finishes nil nil.
ร่วมทีมมาก
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
โอ้คุณผู้ชมครับ
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the card.
ดูครับ โอกาสยิงมีนะ แต่ทำไม่ ได้นะครับ
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
แล้วก็ นาโกย่านี่ก็ เลี้ยง คือบ้าเลี้ยงมากอ่ะมีตัวหนึ่งที่บ้า เลี้ยงมากเลย
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
นะครับ ดูอ่ะ แล้วก็ดูการส่งบอลของเรานะมันน้อยกว่าเขาชาวบ้าน น้อยกว่าทีมเจ้าบ้านอีกนะ ห้าสิบแปดนะครับ โอ้โห ทั้งยิงไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประตู <laughs> มันมันไม่มันไม่มีอะไรดีเลยนะ คือเสียไม่เสียประตูก็ถือว่าโอเคแต่ว่ายิงไม่ได้เลยสักแอะหนึ่งสองเกมที่ผ่านมานี่ทำให้ฟอร์มทีมมัน แย่มากนะครับ เริ่มฤดูกาลมาสองเกมมีสองแต้มนี่แชมป์เก่าก็แชมป์เก่าเหอะ มีโอกาสป้องกันแชมป์ยากมากนะครับอ่ะมาดูผลสกอร์ดีกว่านะครับอุระวะเรนะครับ ชนะโออิตะ สองศูนย์นะชนดาเวเร่ครับเปิดบ้านแพ้มาซึโมโตะยามากะหนึ่งต่อสามเซโซซาก้าเสมอกับชิมัสึแอปสองสองนะครับวิสโกเบชนะ โอตะเซนไดสองต่อศูนย์ คอนเซอร์ซัปโปโรครับเสมอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอฟซีโตเกียวครับชนะซันเฟเซโรชิมาสามต่อศูนย์นะครับ คาวาซากิฟอนเต้ครับ เปิดบ้านแพ้กัมบะโอซาก้าหนึ่งต่อสี่ ซากันโตสุครับเปิดบ้านแพ้คาชิมะอาเลอร์สองต่อสี่ครับคุณผู้ชม เอ่อหลายคนอาจจะหงุดหงิดดูแล้วเอ้ยไม่ชอบอะไรอย่างงี้นะต้องเข้าใจว่ามันก็ต้องมีฟอร์มตกบ้างอะไรบ้างนะเออจะมาชนะตลอดเลยมันก็ มันผมก็ไม่ชอบเหมือนกันไอ้ทีมฟอร์มตกมันรู้สึกแย่ นะครับตอนนี้ทีมกำลังฟอร์มตกนะครับ เราก็ฟอร์มตกไปด้วยนะครับมันก็ดึงกันไปหมดอะนะครับ เกมต่อไปนี่ก็ต้องชนะ ต้องชนะยังไงก็ต้องชนะ นะเพราะเราเจอกับทางด้านของ อ่าเดี๋ยวนะ ขึ้นช้าซะด้วย กัมปะโอซาก้านะครับ ในศึกฟูจิเอ็กซ์ล็อกซูเปอร์คัพนะ นี่จะคือคล้ายๆ น่าจะ บอลการกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ เรียกว่า เอ่อ คอมมูนิตี้ชิลด์ เอาบอลถ้วยมาเจอกับบอลลีกนะ โอ้แต่ฟอร์มทีมแบบนี้ผม ไม่รับประกันว่าจะแชมป์หรือเปล่า <laughs> มัน คือกองกลางตัวรุกมันไม่ได้เรื่องเลยครับ มันจะเปิดอย่างเดียวเลยครับ มันจะเปิดข้ามกองหลังอย่างเดียวเลยผม ปวดหัวมากนะครับ แต่เรามีโอกาสเราก็พลาดอะนะ เออ อันนี้ผมก็ยอมรับว่าผมก็ยิงไม่เข้านะ อ่ะ เกมต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เอาใจช่วยครับ เราขอคว้าแชมป์นะ ถึงฟอร์มไม่ดีในลีก แต่ว่าขอประเดิมแชมป์ ให้สภาพจิตใจดีขึ้นวันนี้หน่อยนะ ไม่ไหวจริงๆ เอาสีอะไรเดียว มันสีขาวมันจะกลืนไปไง เออ สีน้ำเงินแล้วกัน กัมปะโอซาก้า โอ้ อ่ะ โอเคครับ ไปทำศึกฟูจิเอ็กซ์ตร้อซูเปอร์คัพกันเลยครับ
On this uh, most pleasant evening,
ศึกฟูจิเอ็ก ซ์ซูเปอร์
there has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
คัพนะครับ วันนี้จูบิโล่ อิวาตะ ครับ เจอกับกัมปะโอซาก้า วันนี้ไม่มีอะไรตั้น อีกแล้วนะครับผมไม่เข้าใจ
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
เหมือนกันว่ามันทะเลาะกับผู้จัดการทีมหรือเปล่านะ ครับผู้จัดการทีมเริ่ม drop
The car parks are full. There is a
ผมต้องการคู่หูนะครับ
torrent of humankind making its way from the nearby station,
ยิ่งฟอร์มทีมแบบนี้มันต้องมี คู่หู
and we expect every seat to be filled.
เพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วเราสองคนยิงไปถึง
An atmosphere
สามสิบสอง ประตูนะ ครับ
of uh, great expectation and excitement.
สองคนรวม กันทุกรายการนะ โอ้สถานการณ์ทีมตอนนี้กำลังแย่ คุณ ผู้ชมอาจจะ
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
เออ ต้องดูการชนะอย่างเดียวก็ก็ ลองดูแบบ เครียดๆบ้าง อ่าวันนี้ ฟาบิโอกับคามินสกี้ลงสนามผมก็ชื่นใจ แต่กองกลางนี่ ไม่ได้เรื่อง นี่ครับคามินสกี้ครับ ตัวความหวังของเราเลยครับ ในแดนลับ
The information we've been given is that they're going to go with a three five two.
ทากุ ชินะครับ อูฮา ระอา กิยามะยามา
Well, I can tell you, Peter, that I actually always like playing in this formation because
ดะ คอนโนะ นะครับ จำชื่อไว้นะ
as a wing-back, you get more freedom to go forward.
อะไรตั้นสงสัยทะเลาะกับผู้ จัดการทีมแหละครับ
As an orthodox fullback,
ไม่ได้ ลงตัวจริงอ้าว
you had to be more selective in the runs you made. The back three should be able to deal with
ออกาโอซาก้ามี ซูซาเอต้าด้วยนะ แล้วก็
certainly one opposition striker and, and possibly two.
อดัมมิล สันนะครับ ดาวิด คอนชาโอ้โห
And that's why I liked it,
แต่ละ ตัว
because I didn't have to get back that much.
โอ้เริ่มสักทีเหอะจะช้าก็ช้าช้า อ่ะ มาดูเกมนี้ครับคุณผู้ชม
So off we Then.
แล้วยังไงครับอเดเบตันอาร์บิลสันยังอยู่แข็งแกร่งยังวะ
And it's Susaeta.
เออเตะไปไหนโอ้โหบอลมาทั้งเตะไปทางนั้นครับ
Clearance very necessary.
เยี่ยมครับ
And a play for a throw. Played into the middle.
เปิดเข้าไปแล้วมง
And it's hoisted clear.
เอ้าเรียกไงสเต็กเกอร์ยิง
Has a shot!
โอ้ไม่ได้ครับมา
Decent enough try.
เข้าหน้าต่างครับ โอ้ขอบคุณมากเลย
Good effort, very good effort.
ที่มงตั้งมาให้
He would have at least wanted to
โอ้
make the keeper work up.
ขอบคุณจริงๆครับแต่เรายิงพักบอลมาแล้ว บอลเข้าหน้าต่างครับเอียงตัวไม่พอครับอ๋อนี่เกมลุกหรือเปล่าเนี่ยทำไมมายืนตรงหน้ากรอบเขตโทษเขาเยอะจังเลย
He's made sure that that won't get through.
โยนอีกแล้ว
Tried to play it through.
โยนไปไหน อ่ะ
Uh, was too timid to make it through the defence. It'll be noted and, and improved.
Forward. Well, they could break here. Well positioned to make that interception.
โอ้ทะลุเลยจังหวะนี้เอ้ายังไงยิง
Now shoots!
ออกครับ
It's off target and by quite a way.
ฮิโรกินี่ จ่ายบอลแย่มากเลย นะ
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
ผม สังเกตหลายครั้งแล้วเวลาเกม ลุกขึ้นมา เนี่ยแบบ จ่ายบอลไม่ดีเลยครับคือเรียกว่าสงสัยเขาถูกตั้งไว้ให้มีหน้าที่ยิงอ่ะมันก็มีไม่เปิดอ่ะมันยิงอย่างเดียวเลย อ้าวสไตรเกอร์ยังไงครับไหลแล้ว
Plays it back.
ยิง
Big chance!
ก็ออกอีกโอ้โห
Their attempt, just the wrong outcome.
โอ้ปวดหัว
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
โอ้นี่ขนาดวิ่งแบบนำทางเลยนะคุณผู้ชมครับหาพื้นที่ครับแล้วชงให้เพื่อนแทนโอ้แต่เพื่อนก็ยิงไม่เข้าครับ
And they can counter here. Oh, good interception.
เอายังได้ปะเออได้เว้ยโอ้โห แล้วสไตรเกอร์ดีด
Back into the middle, goes for goal!
ออกครับ
Oh, that is rather wayward.
โอ้คุณผู้ชมฟอร์มตกหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมผมยิงไงก็ไม่เข้าวะดูครับพยายามจิ้มแบบเล่นทางครับให้หนีมือสับประตูแต่ดูครับบอลมันผ่านหน้าประตูครับโอ้โหฟอร์ม
So now we're going to get those changes we have been expecting.
ไม่ดีเลยครับ แล้วทำไมต้องมายืนปิดอะไรกันขนาดนี้ไม่ต้องปิดขนาดนี้เพราะมันไม่มีกองกลางถ้าขึ้นมาหมดอ่ะมันจะไม่มีตัวที่อ้าวยังไงครับไหลแทงให้โอ้โห
Forward it goes. And it's the goalkeepers to claim.
แรงอีก อืมคือเมื่อกี้เห็นใช่ไหมเพราะผมส่งเบามาก <laughs> แต่ว่าบอลแรงอ้าวแล้วลูกซูไซต้าซูไซต้าหลุดแล้วจะโอ้ล้มไปแล้วกรรมการยังไงแล้ว
Susaeta.
ได้ยิงติดบล็อกครับโอ้โหโชค
And a hit!
ดีครับมาเมื่อกี้ตัวตัวแล้วนะครับแต่พี่
Oh, the ball's come loose.
แกเขาไม่เลี้ยงเขาไปยิงเท่านั้นเอง
Oh, that is asking for trouble.
เปิดเข้าไปเข้าไปสกิดรับเมื่อมือโอ้โหเราอยู่สักข้างหน้าเลยลุ้น
Into the box.
<laughs> ลุ้นอยู่
Are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
เอ้าคุณผู้ชมเราโดนเปลี่ยนตัวออกครับ โอ้สมควรแล้วครับ เราฟอร์มไม่ดีครับ เราต้องกู้สถานการณ์กลับมานะครับ แล้ว
Plays it out to the wing.
โอ้โห สงสัยมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
Goes for the cross. No, that's not going to find its target.
มี
You wonder if
ยังไงเนี่ย ใครลงมาแทนเราเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลย
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
เนี่ย โอ้โหแต่ โอกาสเล่าแล้วลูกนี้จะยิงเรียบร้อยเลยครับ จบเลยเกมนี้
It's in!
นี่ครับตัว
And that's got to be it!
สำรองของ กัมปะโอ ซาก้าครับ
That has got to be it!
พอฟอร์มตกปุ๊บอะไรก็แย่ไปหมดเลยอ่ะเครียด ครับ <laughs> เครียด
Well, it's inspired substitution.
เอ
Terrific move by the boss.
อ อ่ะ มีช่วงฟอร์ม
That's how you make an impact as a sub.
ตกเหมือนกันนะเรา ประสบความสำเร็จมาแล้วในฤดูกาลที่แล้วนะครับในช่วง
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect. What an introduction.
ทั้งฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะ ฟอร์มดีมากครับ แต่เริ่มฤดูกาลใหม่มาครับ เป็นอะไรที่ยากครับ คือการป้องกันแชมป์ได้แชมป์ว่ายากแล้ว ป้องกันแชมป์เล่นยากกว่า โอ้ลูกนี้แพทริกครับ ยิงโป้งเดียวจบเลยครับ ความหวังของจูโบโรอิวาตะกับแชมป์
Big occasion, big goal, crucial lead.
ฟูจิเอ็กซ์ ล็อก
Gets it upfield.
โอ้จบครับ โอกาสยิงของกาเป๋าโอซาก้านี่แทบจะไม่มีครับ โอกาสน้อยมาก เอาแล้วครับ จังหวะ นี้ระบุขึ้นมา
It really is now or never.
จ่ายมา เอาเลย
They need a goal, however.
ครับ แล้วพลิกแล้วยิง
Chance!
โอ้โห เกือบตีเสมอได้
That has certainly tested the keeper.
แต่ทำ ไม่ได้ครับ
Well, you can't ask for much more than that.
ตีพื้นเลย
A difficult moment he simply had to deal with.
โอ้ไม่ไหวครับ ตอนนี้ฟอร์มของจูโบโรอิวาตะ ถ้าผ่านไปห้านัดแล้วยังอย่างนี้นี่ บอกเลยว่าลุ้นยากครับสำ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยนะครับ เอาลูกเตะมุมครับช่วงท้ายเกมแล้วครับพอโหม่งเข้านี่ก็คือปาฏิหาริย์เลยครับอาคุชิเปิดเข้าไปแล้วเอาแล้วยังไงครับยามาโมโตะเอาไหลคาบิสกี้เปิดไปไหนวะเฮ้
That's it. They are out.
ย
There was to be no perfect ending.
น่าเสียดายครับเรา
They were brave, but they fell short.
เรา
Well, these are the moments seared forever painfully on the memory of fans and players.
อยากจะ ร้องไห้เลยครับ เราพลาดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหถ้วยนี้มันฟอร์มตกใน
After a campaign of so many highs and lows,
ช่วง นี้พอดีเลยครับ
the glory has got away.
เป็นแชมป์ที่ผมไม่เคยได้ด้วยนะ
Yeah, Peter, I've been in this position and it's a horrible part of the game.
ขออภัยขอโทษคุณผู้ชมจริงฟอร์มมันแย่มากนะผมไม่คิดว่ามันจะเน่าขนาดนี้นะ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยครับ ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ ทั้งสามเกมที่เล่นให้ดูนะ ขออนุญาตไปตั้งสติก่อนนะครับ มันมันฟอร์มตกจริงๆแล้วหลายๆอย่างเลยผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมเราก็จ่ายบอลกันไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ไม่งั้นนี่ถ้าเล่นต่อนี่สงสัยมันจะเละเทะตุ้มเป๊ะแน่เป็น อี พี ที่เละที่สุดเน่าที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่น PES สองพันยี่สิบ ไอ้ become a legend มาเลยนะ ยังไม่มีอะไรเน่าเท่านี้เลยนะ ขออภัยจริงๆผมนะใครว่าผมก็บล็อก <laughs> เออมันก็ต้องมีเหตุผลกันบ้างฟอร์มตกครับคุณผู้ชมครับ เออเขาต้องเข้าใจผมนิดนึงนะ <laughs> เริ่มต้นมาไม่ดีเลยนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์คอมเมนต์คุยด้วยฝากกด Subscribe นะครับ เอ่อแล้วก็ฝากกดไลค์ Fanpage ด้วยกดสั่นกระดิ่งทั้งสองอย่างเลยนะโหเสียงอ่อยมากเลยผมผมหมดกำลังใจเลยคุณผู้ชมขอขอคำว่าเป็นขอกำลังใจได้ไหมนะขอกำลังใจนะครับเราต้องผ่านพ้นวิกฤตฟอร์มตกของทีมแล้วเราผ่านไปให้ได้นะครับโอเคเจอกัน สิบโมงเช้านะครับกับ FIFA ยี่สิบ เอ่อเดี๋ยวเปิดให้โหวตนะเพราะว่าคลิปบางทีมันนานไปเดี๋ยวผมจะบอกว่าเออคลิปมันเท่าไหร่นะประมาณอยากให้กี่นาทีอะไรประมาณนี้นะโอเคเจอกันครับสวัสดีครับ